เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการดีๆกันหน่อยนั่นก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ โครงการนี้เขาหมดเวลาในการเข้าร่วมไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม แต่ว่าก็มีการขยายระยะเวลาไปอีกไปจนถึงสิ้นเดือนนั่นก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ซึ่งโครงการนี้ก็คือนะคะให้เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงสุกรนะคะ หรือว่าเลี้ยงหมูนี่แหละนะคะ เลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อ ยื่นขอรับการสนับสนุนค่าอาหารสัตว์สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ซึ่งรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ ถูกเปิดเผยโดยนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ บอกว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ นั่นก็คือเลี้ยงสุกรไก่ไข่ไก่เนื้อที่ต้องการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการโดยคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเชื่อมโยงอาหารสัตว์ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ตอนนี้นะคะสามารถที่จะยื่นเข้าร่วมโครงการได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หลังจากที่โครงการดังกล่าวนั้นได้ขยายเวลาในการยื่นขอรับการสนับสนุนจากเดิมสิ้นสุดก็คือวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็เลยมีการขยายระยะเวลาไปอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการช่วยนะคะ เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงสุกรไก่ไข่ไก่เนื้อแต่ในภาพนี้เป็นเป็ดนะ <laughs> นะคะ ก็จะได้สนับสนุนค่าอาหารสัตว์นะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระนั่นเองค่ะ
ค่ะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างที่บอกไปนะคะผู้เลี้ยงสัตว์รายย่อยนะคะรายเล็กแล้วก็รายกลางนะคะที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้เลี้ยงสัตว์กับกรมปศุสัตว์นะคะที่ได้รับมาตรฐานฟาร์มไม่น้อยกว่า จี เอฟ เอ็ม นะคะก็คือมีระบบการป้องกันโรคและก็การเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมหรือว่ามีมาตรฐานอื่นๆนะคะที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์โดยเขาจะสนับสนุนนะคะค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์ในอัตราไม่เกินกิโลกรัมละหนึ่งบาทนะคะปริมาณรายละเอียดไม่เกินสิบตันนะคะหรือว่าวงเงินสนับสนุนรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะก็กำหนดจำนวนการเลี้ยงสัตว์ตามเกณฑ์ก็คือผู้เลี้ยงสุกรก็คือไม่เกิน ห้าพัน ตัวนะคะส่วนผู้ที่เลี้ยงไก่ไก่ไข่ไม่เกิน หนึ่งแสน ตัวผู้ที่เลี้ยงไก่เนื้อไม่เกิน หนึ่งแสน ตัวนะคะส่วนเป็ดไม่มีนะคุณกุ้ง
ค่ะ ก็ยังไม่มี
คุณกุ้งเลี้ยงเป็ด
ค่ะ
แล้วก็โครงการดังกล่าวนะคะเป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์อย่างที่บอกไปนะคะเพื่อที่จะดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในการบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์และอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปที่ปรับตัวสูงขึ้นรวมถึงนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะผู้ที่เลี้ยงสุกรนะคะเลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อนะคะซึ่งเป็นสินค้าปศุสัตว์สำคัญและก็จำเป็นต่อการบริโภคของประชาชนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ต้องการยื่นคำขอนะคะก็สามารถที่จะไปขอ รับการสนับสนุนนะคะ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะคะ แบบคำขอจากระบบขอรับการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์นะคะ เข้าไปโหลดที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 เอฟ อี ดี ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าติดต่อขอรับที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ของท่านจะง่ายกว่านะคะ หรือจะสอบถามไปที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดก็ได้เหมือนกัน อย่าลืมว่าเขาขยายเวลาให้นะคะ จากเดิมหมดวันที่ สิบสอง สิงหาคมก็ขยายให้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนั่นก็คือสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ค่ะเผื่อเกษตรกรรายไหนที่อาจจะยังไม่เข้าร่วมนะคะก็
อาจจะมีตกหล่น
ใช่นะคะก็ไปยื่นความจำนงได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนี่คือกิโลกรัมหนึ่งเนี่ยหนึ่งบาทนะคะแต่ว่าในฟาร์มเราเนี่ยหรือว่าในในที่เราเลี้ยงสัตว์ของเราเนี่ยเราต้องใช้หลายกิโลอยู่แล้วนะคะแต่ว่า
ก็เป็นตัน
รายหนึ่งก็ไม่เกินสิบตันนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยเยอะพอสมควรนะคะที่เราจะได้เลี้ยงนะคะ ไก่ไข่ไก่เนื้อนะคะแล้วก็สุกรต่อไปแต่ถ้าในอนาคตก็ฝากเรื่องของค่าอาหารเรื่องของเป็ดด้วยนะเป็ดเนื้อด้วยนะคะเป็ดไข่ด้วยนะคะก็จะดีมากเลยเพราะว่าเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงเป็ดเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะในพื้นที่ของประเทศไทยหลายภูมิภาคด้วยนะคะตอนนี้กระแสเรื่องของการเลี้ยงเป็ดนี่ก็มาแรงไก่งวงก็มีเหมือนกันนะคะก็อยากให้สนับสนุนเรื่องของสัตว์เลี้ยงในทุกๆประเภทเลยนะคะให้ครอบคลุมนั่นเองนะคะ
ค่ะ เป็ด <laughs> ค่ะ